สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมมีอะไร ซิน
เดเรล่าค่ะ
นี่นะคะ ก็คือเซ็ตเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะ
อันนี้อันนี้เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ใช่ ที่แม่จัดกระเป๋า จัดกระเป๋าไป disney แลนด์นะคะ ก็จะมีเซตซินเดอเรลล่านะ แม่ก็เลยเอามารีวิวที่วิดีโอนี้เลยนะ ชุดนะคะ แม่แกะมาแล้ว เพราะว่าแกะซักให้เฌอแตมนะคะ ก็หน้าตาชุดเป็นอย่างนี้ เฌอแตมใส่เลยไหมคะ
ไม่ฉันจะ
นี่นะ เห็นไหม
ฉันจะเพื่อนๆต้องเก็บ
อ่าได้เดี๋ยวนะแม่แกะให้ เป็นตรงนี้นะคะ เกาะ เกาะอยู่บนบาร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแขน น่ารักมากเลยจะมีผีเสื้อเห็นไหม
ทำไม
ที่แขนก็มีผีเสื้อ
ทำไมชิซินเดอเรลล่าเขามีเพื่อนเป็นคนนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็หนูไงที่เขาเสกให้กลายเป็นอะไร เป็นคนขี่รถฟักทองอ่ะ แล้วชุดนะคะ ก็จะมีนี่มาให้ด้วย หวี หวีติดผมเป็นรูปผีเสื้อนะคะ เข้ากับชุดนะ
ทำไมไม่มีนางฟ้าเลยล่ะ
อ่า
ทำไมไม่มีนางฟ้าเลย
กระโปรงก็ เดี๋ยวแม่เป็นนางฟ้าให้ อ่ะ นี่
ไม่
เอา นี่กระโปรงฟูฟ่องนะคะ
แกะเก็บกันเลยนะคะ
เดี๋ยวไว้ถ้าเฌอแตมใส่เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวแม่โพสต์ลง Instagram ให้ดูกันนะคะ แล้วก็ อ่ะ เฌอแตมเขาอยากแกะอันนี้ มีอันนี้มาด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เห็นไหม อันนี้นะคะก็จะเป็นเซตแหวนกับตุ้มหูนะคะ เพราะว่านี่มีค่ะ <laughs> มีมงกุฎใช่ไหม มีเด็กพยายามจะใส่อยู่ อ่ะแม่ให้ดูก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่พี่ๆดูหน่อย อึ๊บ อืม มงกุฎก็จะมีรูปซินเดอเรลล่านะคะ แล้วก็มีห้อยๆตรงนี้
อันไหนดูสิ
ตัวที่ห้อยๆจะเป็นหนู
นี่ก็อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นฟักทองเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ เป็นรูปเป็นรูปเขาถือฟักทองนะคะ
เหมือนกัน
เห็นไหม
มันมันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เออแม่ก็เพิ่งรู้อ่ะคาถาเหมือนกันนี่คาถาก็มีรูปตรงนี้นะคะ รูปเดียวกันเลยเปล่าเฌอแตม
ใครเรียกเกี่ยวกัน
ค่ะ แล้วก็มีหนูห้อยอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ข้างบนนะคะ มีซินเดอเรลล่าอยู่ตรงนี้นะ หมุนได้ หมุนที่ก้นตรงนี้นะ หมุนเขาก็จะหมุนกระโปรง สวยเนาะ ปิ๊ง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 เสเส
ฉันจะเป็นนางฟ้าก่อน
ได้ ใส่มงกุฎไหม ใส่ไหม ให้แม่ใส่นะ โอเค อ่ะมาเรามาแกะอันนี้กัน เฌอแตมอยากเล่นอันนี้ค่ะ คาถานี่ก็
แต่ฉันจะไม่ดิดต้มหู
ไม่แม่ติดเอง
มีคนมีคนมามากกว่าหน้าบ้านเรา
<laughs> พี่เขามากวาดหน้าบ้านใช่ค่ะ แกะกันเลย
ซินเดอเรลล่ามาแล้ว
อุ้ย
เอา
อุ้ย
กระจุงกระแดงกระดุงกระแดงชูจามชูจาม
ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามตัวอะไรลูกเขามีตัวอะไรมาให้อ่ะ เขาก็จะมีตุ้มหูนะคะมาให้สองอัน คู่หนึ่ง
ไม่เหมือนกันอ่ะ
ซึ่งอ่ะเหมือนกันค่ะตรงนี้นะคะสามารถเอาตุ๊กตามาใส่ได้นะคะ แม่ก็หยิบซินเดอเรลล่ามา ชอบ ใส่ลงไป
แต่แต่ซินเดอเรลล่าค่ะจะไปจับหนูหน่อยแก
อ่า
ซินเดอเรลล่าค่ะจะ
ก็จะเป็นตุ้มหูเฌอแตมใส่ไหมแม่ใส่ให้
ไม่
ไม่เจ็บ
จะให้
แม่ใส่เหรอ
ซินเดอเรลล่าให้ใส่
ใครอีก อีกคนนึง
อีกคนหนึ่ง
อ่าอีกข้างหนึ่งเป็นนกแล้วกันนะสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ใส่ข้างนี้ ใส่ไหมคะลูก
แต่อันนี้ล่ะ
ไม่เจ็บเลย
มันหายไปไหนอันไหนอ่ะ และอันอันอันข้างนี้ล่ะ อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็นั่งในรถฟักทองได้นะนี่ ใส่ลงไป ปิดนะ แล้วรถฟักทองนี่ค่ะก็ใส่ไปกับแหวน ตอนนี้นะคะแม่จะให้ซินเดอเรลล่านะมานั่งรถฟักทอง
ยายเจียก็ใส่แหวน
อ่าเดี๋ยวให้เฌอแตมใส่แหวนนะแหวนเป็น อุ้ย นี่นะ น่ารักมากเลยอะเป็นแหวนเห็นไหม ท่าดากำมือ อ่า
ตกฟักทอง
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะแหวนรถฟักทองนะแล้วก็ตุ้มหูซินเดอเรลล่านะคะเฌอแตมใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมคะ
ไม่ใช่
แล้วก็มงกุฎคือทั้งหมดของเด็กหมดเลยค่ะแต่ด้วยความที่วันนี้เฌอแตมเขาเป็นเบลอยู่เขาใส่ เขาเป็นเจ้าหญิงเบลอยู่นะเขายังไม่ได้ถอดก็เลยให้แม่ลองใส่แทนนะคะ
บิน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 
ปิ้ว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 เรียบร้อย
จะจะ
เสกอะลูก เรียบร้อยค่ะสำหรับอุปกรณ์เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าวันนี้นะคะครบเซตเลยนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืม
ค่ะเด็กดีกดแชร์ให้ฉันด้วยนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ปิ้งนี่เฌอแตมเอาทุกตัวนั่งรถม้าไปแล้วไอ้รถฟักทองไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะ